เลย
เนี่ยถึงแล้วขอให้มัน work ด้วยเถอะ
มันไม่เคยมีจ้ะมันเป็น
ขออาศัยนอนที่นี่สักหนึ่งคืนนะฮะเอาปิดอ่ะ
ครั้งแรก
เฮ้ย แล้วบอกเป็นจุดพักรถประชาชน ล็อกลูกกุญแจ ตายแล้วจุดพักรถ <laughs> ตายแล้ว เซอร์ไพรส์อีกแล้ว ฮะ เดี๋ยวเราหาลือก่อนเอาไงดี อืม
มันเปิดใหม่ด้วยแล้วเนี่ย มันใหม่เลยอะไม่เคยมี มันน่าจะมีคนอยู่นะเนี่ยข้างใน
นอนตรงนี้ไหวไหมอะ
ฮะ
นอนตรงนี้ไหวไหม
ครับทริปนี้ก็เป็นทริปการท่องเที่ยวที่สวนผึ้งนะครับ คือเวลาเรามีน้อยนะครับ คือเพื่อนหยุดได้แค่เสาร์อาทิตย์ ถ้ามาวันเสาร์ก็เหมือนจะนอนได้แค่คืนเดียว ผมก็เลยตกลงกับเพื่อนว่าเราจะออกตั้งแต่คืนวันศุกร์ ก็คือเราออกมาคืนวันศุกร์ แต่เรามาถึงที่นี่มืดมาก ซึ่งมันจะเที่ยงคืนแล้ว ลานกางเต็นท์ก็น่าจะปิดหมดแล้ว ผมก็เลยวางแผนว่าจะมานอนที่จุดพักรถที่สวนผึ้งที่นี่นะครับ แต่เผอิญ โดนเซอร์ไพรส์กลับนะครับ เขาปิดไม่ให้ผมเข้าไปนอนนะครับ ทีนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะไปนอนไหนเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆช่วยติดตามเป็นกำลังใจนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าคืนนี้ผมจะไปนอนที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับ
ครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้ครับเป็นทริปดีๆอีกแล้วนะฮะ เพิ่งจะมาหายหน้าหายตากันไปหกเดือนเลยนะ
เดือนครับประมาณหกเดือน
เออ หกเดือนที่ไม่มีหนึ่งเน็ก กางเต็นท์เลย
ที่ไม่ได้กางเต็นท์เลยครับหกเดือน
ใช่
ทำแต่งานครับ
ผมอาจจะมีแบบโฉบไป one day trip บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้อารมณ์ camping เลยบอกตรงๆเลยว่ากระหายการขับรถกลางคืนมากกระหายการกางเต็นท์มาก
คัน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 
เออเซียนเซียนอ่ะ
คันมือ
วันเนี้ยคือวันผมมาให้เขาหยุด เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะไปกางเต็นท์กันที่สวนผึ้งนะครับ แต่ว่ามันจะได้แค่คืนเดียวใช่ไหมถ้าปกติแล้วแต่นี่ผมก็ อ่าเขาเลิกงานมาวันศุกร์ผมก็ชวนออกเลยนะครับไปกันเลย เก็บของออกจากบ้านประมาณสามทุ่มนะครับ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วเนาะ
ตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบเจ็ดห้าห้าสิบแล้ว
สามทุ่มสี่สิบเจ็ดแล้วครับ อยู่แถวสมุทรสาครนะครับ มาจอดกินกาแฟ ออกมาก็เจอฝนเลยเลยไม่ได้เปิดคลิปแต่บ้านนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าผม
ไม่เจอหนีฝนหนีฝนฝนกำลังจะลง
จะได้ ใช่ ไม่รู้นะว่าวันนี้จะจะได้ลานกลางเต็นท์ที่ไหนนะครับเพราะว่ามันดึกผมก็ไม่รู้ว่า จะนอนวัดหรือเปล่าหรือไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปเปิดเป็นว่าขับรถ อ่าขับรถไปเที่ยวสวนผึ้งแล้วกันเนาะ
สวนผึ้งครับ
กลางคืนกลางคืนบูบูหน่อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้นอนกันที่ไหนนะครับวันนี้บอกเลยว่าบูบู โอเค อ่ะแล้วเมียเมียผมอยู่ไหนเนี่ย นั่งเงียบเลย วันนี้เรามากันสามคนสองคันนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ทุกคนพร้อมแล้วก็ออกเดินทางครับ ความรู้สึกตอนที่ขับรถนี่บอกเลยนะครับว่า มันตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ขับออกต่างจังหวัดนานนะครับ ซึ่งเราเป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้ว บอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เที่ยวในทริปทริปนี้นะครับ แล้วก็ได้ไปกับเพื่อนซีด้วย สมัยวัยเด็กเลยนะครับคนนี้นะ ก็แอบตื่นเต้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่า คืนนี้จะได้นอนที่ไหนนะครับ แต่คงไม่ได้เข้าไปที่ลานกางเต็นท์แน่นอน เพราะว่ารู้สึก ไปก็ไม่ได้เสพบรรยากาศเลยนะครับ เข้าไปถึงก็ น่าจะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน ซึ่ง เราก็เพิ่งไปถึง เราก็คงอยากจะคุยอยากจะอะไรกัน ซึ่งมันอาจจะรบกวน เพื่อนๆที่กางเต็นท์อยู่ด้านในนะครับ ผมก็เลยคิดว่ายังไงเราก็ ไม่เข้าไปในลานกางเต็นท์แน่นอน จะหานอนด้านนอกเอานะครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงตัวเมือง ราชบุรีแล้วนะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายแยกมาครับ ไปอีกประมาณสี่สิบกว่ากิโลนะครับ ก็ ห้าสิบกิโลสิสวนผึ้งนะครับ ตอนนี้ก็ ออกมาจาก บ้านเลยนะครับ ออกมาตอนสามทุ่มนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มสิบสี่แล้ว ค่อนข้างจะอืดอาดกันนะครับ เพราะว่า มีฝนตกช่วงก่อนออกด้วย เลี้ยงของเลี้ยงอะไรก็ มีลำนิดหน่อยนะครับ ก็เลยช้านะฮะ มืดมาก บรรยากาศโคตร โคตรคูล <laughs> ตอนนี้ก็ ประสานไฟครับ เป็นวัยรุ่นโชว์ไฟครับ ไปกันเรื่อยๆ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงนะผมว่า เดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ อากาศตอนนี้นะครับ โคตรเย็นนะขอบอก <laughs> หน้าไมล์รถจับได้ยี่สิบแปดองศานะครับ แต่ แต่อุณหภูมิจริงๆมันต้องเย็นกว่านั้นอะผมรู้สึกว่าเย็นมากเลยเย็น เย็นแบบขับแบบชื่นใจอะ เดี๋ยวก็ทนอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ได้พักแล้ว เฮ้ยทำไรเฮ้ย
ไอ้นี่
<laughs>
Two thousand years later.
กูกาแล้วเยี่ยมเลย
ทำไมขนของเยอะขนาดนี้
ครับตอนนี้ก็
บอกว่า
เข้าเขต
เป็นผู้ชายตัวคนเดียวทำไมขนของเยอะขนาดนี้
ราชบุรีแล้วนะครับ
เนี่ยเนี่ยไม่รู้มึง
เหนื่อย เพลียมากเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ยคู่นี้มาไม่มีอะไรมีเต็นท์มาใบเดียว
หิวก็หิวนะครับ อันนี้เขาก็จอดพักก่อนครับเขาจอดเยี่ยวอยู่ครับ
พี่อาร์ตบอกผู้ชายตัวคนเดียวดูที่น่ะขนของอย่างก็แบบมากันสามคนนะทัวร์เขาอะ
อืม ไม่โซฟาโซฟานั่งสบายไงเอาไว้นั่งพิงสบายสบาย
พี่อาร์ตแต่ดูเราสองคนดิ
เออ
ดูเราสองคนเอาเต็นท์มาอันเดียว
นี่รถรถผมครับ
อืมไม่มีอะไรเลย
นี่ <laughs> ไม่รู้เสียงเข้าเปล่าเดี๋ยวลุยต่อ
ครับ ตั้งแต่ออกจากปั๊มมานะครับ ระหว่างทางนี่ก็ มืดและก็เปลี่ยวมากเลย เราก็เลยทำพิธีเปิดป่ากันนะครับ วิ่งคู่เปิดสปอตไลท์ ให้มันจ้าไปเลยครับ ก็ให้สยบความกลัวนะฮะ ไม่กลัวครับ ผมผมเป็นคนกลัวผีนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ก็พยายามไม่มองซ้ายมองขวาเลยครับ มองตรงอย่างเดียวครับ ก็ นัดกันแล้วครับ เจออะไรห้ามบิดหนีอะครับ เตรียมกันมาเรียบร้อยอย่างดีครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงชักป่าหวายแล้วนะครับ อีกไม่ไกลแล้วครับ สงสัยคืนนี้ผมได้นอนข้างถนนนะครับ ข้างถนนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่นอนเป็นหมาข้างถนนไม่ใช่อย่างนั้นนะ ผมจะนอนที่หมวดการทางที่แบบไว้ดูแลประชาชนนะครับ พอดีผมกด ดูในแผนที่แล้วมันมีก็คิดว่า คงจะประหยัดค่ากางเต็นท์ไปได้หนึ่งวันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่า ดูที่ดูทางก่อนว่ามันโอเคไหม มันได้หรือเปล่า <laughs> แล้วผมก็ผมก็มากับเมียด้วยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวไงเราไปดูด้วยกันว่าว่ามันจะโอเคไหมสถานที่เป็นยังไงนะครับ นะ อันนี้ก็เหลืออีกประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงแล้วห่างจากชักป่าหวายนิดเดียว นะครับ อันนี้ก็โรงพยาบาลสวนผึ้งนะฮะเลยมาหน่อยหนึ่ง ห่างจากโรงพยาบาลสวนผึ้งประมาณกิโลหนึ่งอะครับ
เหมือนมันเป็นหมวดการทางเปิดใหม่ปะ
เอ่อลักษณะ
เราไม่เคยเห็นน่ะ
ลักษณะมันเหมือนใหม่เหมือนเราหรือเราไม่สังเกตก็ไม่รู้โบ
ไม่พี่อาร์ตมันไม่เคยมี หนูสังเกตตลอดเส้นเนี้ย
ใกล้ถึงแล้วครับ
เนี่ยป้ายอะไรแบบเนี้ยมันไม่เคยมีป้ายอะไรแบบนี้เลย
เหรอ
แล้วป้ายมันดูใหม่เลยเห็นไหมเนี่ย
เออเหมือนเขาเชื้อเชิญให้เราไปนอนเต็มที่
ใหม่ เลย เอ
<laughs>
อ เนี่ยป้ายทุกอย่างใหม่หมดเลย
เนี่ยถึงแล้วขอให้มัน work ด้วยเถอะ
มันไม่เคยมีจ้ะ มันคือ
ขออาศัยนอนที่นี่สักหนึ่งคืนนะฮะเอาปิดอ่ะ
ครั้งแรก ชิบหายแล้ว
โบลองเลื่อนประตูดูดิเลื่อนได้ปะ
ไม่เข้า
เฮ้ย แล้วบอกเป็นจุดพักรถประชาชน
อ๋อ
ล็อกลูกกุญแจ ล็อกใช่ปะ
ใช่
ตายแล้วจุดพักรถ <laughs> ตายแล้ว
ให้
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ช่วงโควิดไง
ฮะ
ช่วงโควิดเขาเลยยกเลิกให้
เดี๋ยวเราหารือก่อนเอาไงดี
มันไม่มีเบอร์โทรเหรอ
ไม่มีเบอร์โทรใครอยู่ที่อยู่แล้ว
อืม
มันเปิดใหม่ด้วยนะเนี่ย มันใหม่เลยอะไม่เคยมี มันน่าจะมีคนอยู่นะเนี่ยข้างใน
นอนตรงนี้ไหวไหมอะ
ฮะ
นอนตรงนี้ไหวไหม
อุ้ยบ้าบอ
ทำไมอะ
ลอง search ดูซิหมวดการทางสวนผึ้งอะเผื่อมันมีเบอร์โทรเบอร์โทรอะไร
ถ้ากูจำไม่ผิด
ครับตอนนี้ก็ เคว้งนะครับ
แล้วกุญแจเขาไม่เปิดไม่เข้าเหรอเพราะว่า
<laughs> อืมเรากะมาพักที่นี่เต็มที่เลยแต่เขาไม่เปิด
มันน่าจะ ช่วงโควิดเขาเลยปิด
เดี๋ยวเราไปลองลองดูที่ปั๊มแล้วกันเนาะ
ได้
เดี๋ยวลองไปดูปั๊มตรงเนี้ยว่าว่าได้ว่าเดี๋ยวไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยด้นสดกันอีกทีนึง ไปไปดูกัน โบลุย เซอร์ไพรส์สุดๆเลย <laughs> อุตส่าห์ตั้งใจจะมาพักตรงนี้เลยนะเนี่ย
อ่าครับ ตอนนี้ผมก็ได้ที่พักแล้วนะครับ ก็คือที่ปั๊มพีทีนะฮะ ปั๊มพีทีชักปลาวายนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ พนักงานใจดีให้เราพักนะฮะ นี่เซเว่นอยู่ใกล้ๆเลย นะ ทางดีมีเซเว่นของจริง <laughs> นี่
นี่ไม่ต้องกลัวอดไม่ต้องกลัวอด
ห้องห้องห้องน้ำไม่มีไฟด้วย
ไหนเซเว่น
เดี๋ยวถ้าเราเข้าห้องน้ำก็คือต้องใช้ไฟสายไฟฉายนะ
นี่ ไฟฉายไฟฉาย
นี่ลานกางเต็นท์เราดีมากเลยดูดิดูดิ คือแบบโหเรียบแบบเรียบกริบเลยเนี่ยดูดิ โห
กลางไหนก็ได้
<laughs> วันนี้เหมาลานนะครับ เหมาลานที่นี่เลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวตัดภาพมาตอนกลางเสร็จเลยกันขออนุญาตกลางก่อนเพราะนี่เที่ยงคืนแล้ว อ่ะลุย
ลุย
ขณะนี้เวลา เวลาเท่าไหร่เอ่ย ฮะ มีใครรู้มั้ง
ตอนเนี้ยเหรอเที่ยงคืนยี่สิบ
ฮะ ขณะนี้เวลาอ้าว ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนยี่สิบนะครับ เราได้ที่นอนแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
เราไม่ได้เอารถไปใช่ปะ
เดินไปครับ เดี๋ยวเดินไปเซเว่นนี่เองครับ พร้อมยังครับ หนึ่ง หนึ่งเล็กล้อหมุนพร้อมยัง
ก็บอกยังไม่พร้อมอ่ะ
พร้อมเหอะพร้อมเหอะ
ก็ต้องพร้อม
เหือแตกทั้งตัว
เออใช่ไงถ้าบอกยังไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
กางกันแบบไวมากอะแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ทำเลดีด้วยหน้าห้องน้ำเลยเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเสบียงมากินก่อนเนาะแล้วจะได้นอนหลับสบายนะครับวันนี้ นะอยู่เป็นเพื่อนเด็กปั๊มนะครับ โอเค ตอนนี้ก็หิวกันทุกคนนะครับ
หิวดิเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นปาร์ตี้มาม่านะครับนะของเราก็มี นะครับ เอ๊ะ กินมาม่ากับโซดามันยังไงอยู่นะ
มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่
เออเออ
อย่าไปให้เห็นมากเดี๋ยวเขาหาว่าไปโฆษณาให้เขา
เออ ตอนนี้อากาศก็เริ่มร้อนแล้วยังไงเราก็ต้องทนนอนที่นี่ไปให้ผ่านคืนนี้ไปได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้
เพราะว่าไม่มีปลั๊กไฟ
อ่าโอ้โห นอนฟรีจะเอาไงอีกอะฮะ เขาให้นอนฟรีจะเอาไงอีก เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหา อ่าลานกางเต็นท์แถวเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ แล้วก็ จะไปแม่กำปองราชบุรีด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตามรอย เหมือนที่เราเคยไปปีล็อกนะครับ
ปีล็อก ปีล็อกไปล็อกไปแขวนป้ายครับ
น่า ใช่ เดี๋ยวไป
แล้วเช้าเช้าต้องตื่นแต่เช้าหน่อยไปใส่บาตรหน่อย
เออ
ทำบุญใส่บาตรนิดนึง
เดี๋ยวไปใส่บาตรด้วยไม่รู้จะตื่นกันไหวหรือเปล่าตอนนี้ก็ตีหนึ่งละ
จะตีหนึ่งแล้ว
อ่า โหเดี๋ยวต้องเตรียมนัดกันดีๆเลยว่าตื่นตีไหนฮะน่าจะตีห้านะ ถ้าจะไปใส่บาตรอะต้องตื่นตีห้า หลับเต็มตื่นเหมือนเดิมอะ
หลับเต็มตื่น พอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดนอนซาติน
โกงเต็มที่เหมือนกัน
เออ เออเดี๋ยวนี้ก็คืนนี้ก็ขอปิดบรรยากาศไปที่ การปาร์ตี้มาม่าแล้วก็ชนแก้วนะครับเดี๋ยวยังไง เพื่อนๆก็ลองลองดูนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นการเที่ยวแบบสบายๆนะลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับค่ำไหนนอนนั่นประมาณนั้นเลยนะครับ
ง่วงไหนนอนนั่นดีกว่าไม่ใช่คำไหนง่วงไหนนอนนั่น
วันนี้ วันนี้ก็ <laughs> วันนี้ก็นอนปั๊มก็คือฟรีอะฟรีอะ
ผิดแผนไง
อารมณ์ฟรีอะเออ
อืม
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ นะฮะยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม
กินได้นะไก่
นะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะชนแก้วนะ โอเค